สวัสดีครับผม พบกับ Squid Game ในเวอร์ชั่นของ Among Us กันเลยนะครับ
Two, one. Three, two, one. Three, two, one. Three, two, one.
โอ้โห ผ่านด่านแรกไปได้อย่างง่ายดาย นึกว่าจะยากกว่านี้ มาถึงการที่ด่านที่สองก็ได้ วงกลมนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ก็ค่อยๆแกะครับ ใช้เข็มจิ้มไป จิ้มไป จิ้มไป จิ้มไปนะครับ จิ้มนำทางครบหมดแล้วเหลือแค่เปาะให้ขอบขอบมันแยกออกจากตัวแผ่นนะครับ นี่เสร็จแล้วครับ ด่านนี้ก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผม มาพบกันที่ด่านเช็คเกอร์นะครับ ด่านนี้โอ้ยังไม่ทันได้เริ่ม ก็ชนะซะแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ด่านนี้ง่ายกว่าด่านเมื่อกี้อีกนะครับ กดกดกด มากันที่ด่านกระจกนะครับ โอ้ตกไปแล้ว ด่านนี้เหมือนจะยากครับ ครับตาเราแล้วครับ ขวา ขวา ผ่านแล้วครับผม